สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการตวง เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการหาปริมาตรของสิ่งของกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เรื่องการตวง แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถหาปริมาตรของสิ่งของได้ จริงๆแล้วนะคะ สิ่งของต่างๆเนี่ยรอบตัวเราสามารถนำมาตวงได้ อย่างเช่นในภาพแรกนะคะ ก็คือเหยือกนะคะ สมมุติว่าครูต้องการเติมน้ำให้เต็มเหยือกนี้นะคะ ครูก็ต้องใช้น้ำทั้งหมดห้าแก้ว นั่นก็หมายความว่าเหยือกใบนี้นะคะ มีความจุเท่ากับห้าแก้วค่ะ หรือต่อไปนะคะก็คือถังน้ำ ซึ่งถ้าถังน้ำใบใหญ่มากๆนะคะ ครูก็ใช้ตักน้ำทีเดียวไม่ไหว ครูก็จะต้องใช้ภาชนะที่เล็กกว่านะคะ มาช่วยในการตวงน้ำนะคะ ใส่ถัง ซึ่งครูนะคะก็ใช้แก้วกาแฟ ซึ่งกว่าน้ำจะเต็มถังใบนี้นะคะ ครูก็จะต้องเติมน้ำใส่ถังทั้งหมด สิบ แก้วกาแฟ เพราะฉะนั้นนะคะ ถังน้ำใบนี้นะคะ ก็มีความจุเท่ากับ สิบ แก้วกาแฟนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแกลลอนน้ำ ซึ่งครูนะคะต้องการนำน้ำนะคะ ใส่แกลลอน ครูก็เลยเลือกภาชนะนะคะ ก็คือบีเกอร์นะคะ ตวงน้ำแล้วก็นำไปใส่แกลลอน ซึ่งครูนะคะ ก็จะต้องตวงน้ำด้วยกันถึงสี่บีเกอร์ แกลลอนหนึ่งแกลลอนนี้นะคะ มีความจุเท่ากับสี่บีเกอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโหลปลา ครูต้องการเติมน้ำให้เต็มโหลปลานะคะ ทีนี้ครูไม่อยากยกโหลหนักๆ ครูก็เลยใช้ถ้วยนะคะ ในการตวงน้ำมาใส่โหลปลา ซึ่งครูนะคะก็ต้องตวงด้วยกันถึงหกถ้วย นั่นก็หมายความว่าโต๊ะปลาใบนี้นะคะ มีความจุเท่ากับหกถ้วยนั่นเองค่ะ หรือครูเกิดสงสัยขึ้นมานะคะว่ากาต้มน้ำของครูเนี่ยมีความจุเท่ากับกี่แก้วไวน์ ครูก็เลยนำแก้วไวน์นะคะ ใส่น้ำและเติมลงในกาน้ำร้อน ซึ่งครูก็จะต้องใช้ทั้งหมดเจ็ดแก้วไวน์นะคะ กว่าน้ำจะเต็มกาน้ำร้อน นั่นก็หมายความว่ากาน้ำร้อนใบนี้นะคะ มีความจุเท่ากับแก้วไวน์เจ็ดใบนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือขวดน้ำ ซึ่งครูเนี่ยก็ทานน้ำในแก้วไม่หมด เพราะน้ำในแก้วก็เหลือด้วยกันหลายใบเลย แต่จะทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะนำน้ำในแก้วเนี่ยมาใส่ขวด ซึ่งขวดใบนี้นะคะ ครูก็ใส่น้ำได้ทั้งหมดสามแก้วนะคะ จึงเต็มขวดพอดี เพราะฉะนั้นนะคะก็หมายความว่าขวดใบนี้นะคะ มีความจุเท่ากับสามแก้วน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็ขอเสริมนะคะ บทเรียนสักนิดนึง ครูจะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันเลือกนะคะ ว่าเครื่องมือที่จะใช้ในการตวงเนี่ยไหนจะเหมาะสมกว่ากัน อย่างในภาพนี้นะคะ ครูต้องการตวงน้ำนะคะ ให้เต็มกะละมังจุ ยี่สิบ ลิตร เพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยครูตอบหน่อยนะคะว่าครูควรใช้เครื่องมือใดคะ ระหว่างข้อกอไก่ถังน้ำจุ หนึ่ง ลิตร กับขอไข่ถ้วยกาแฟจุ สองร้อย มิลลิลิตร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อกอไก่ถังจุหนึ่งลิตรค่ะ เพราะถ้าเราใช้ข้อกอไก่คือถังจุหนึ่งลิตร เราจะตวงน้ำแค่ยี่สิบครั้ง แต่ถ้านักเรียนใช้ขอไข่ถ้วยกาแฟจุสองร้อยมิลลิลิตร ถึงตัวเลขจะดูมาก แต่สองร้อยมิลลิลิตรน้อยกว่าหนึ่งลิตรมากเลยนะคะ เพราะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตร ถ้านักเรียนใช้ถ้วยกาแฟจุสองร้อยมิลลิลิตรในการตวงน้ำให้เต็มกะละมังยี่สิบลิตร นักเรียนจะต้องตวงทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้ง ซึ่งก็เหนื่อยน่าดูเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ลองดูในข้อต่อไปนะคะ ครูอยากจะรับประทานมาม่านะคะ ครูจึงนำน้ำนะคะใส่ชามจุสี่ร้อยมิลลิลิตร ทีนี้ครูควรใช้เครื่องมือใดคะ ในการตวงน้ำใส่ชาม ระหว่างกอไก่ถังน้ำจุหนึ่งลิตร หรือขอไข่ถ้วยกาแฟจุสองร้อยมิลลิลิตร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ถ้วยกาแฟจุสองร้อยมิลลิลิตร เพราะถ้าเราใช้ถ้วยกาแฟจุสองร้อยมิลลิลิตร เราจะตวงน้ำใส่ชามสองครั้ง และน้ำเต็มชามพอดี แต่นักเรียนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าถังน้ำจุหนึ่งลิตรเนี่ย สามารถจุน้ำนะคะได้มากกว่าถ้วยกาแฟนะคะ ที่จุได้สองร้อยมิลลิลิตรไม่ใช่หรอ ทำไมถึงไม่ใช้ถังน้ำนะคะ นั่นก็เพราะว่าถังน้ำที่จุหนึ่งลิตรเนี่ยถ้าเราจุเต็มถังใช่ไหมคะ ถ้าเราเทน้ำลงไปในชาม น้ำต้องล้นชามแน่ๆค่ะ น้ำในถังนะคะเยอะเกินไป หรือต่อให้นักเรียนนะคะ ตักน้ำในถังทีละนิดนะคะ ยากนะคะในการคาดเดาปริมาณนะคะ ที่จะใส่ได้เต็มชาม เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงควรเลือกถ้วยกาแฟที่มีความจุสองร้อยมิลลิลิตร จะใช้ได้สะดวกมากกว่านั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการหาปริมาตรของสิ่งของนะคะคลิปนี้นะคะ ครูก็มีภาระงานแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการตวงในใบงานที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบปริมาตรของสิ่งของสองสิ่งตามที่เราได้เรียนไปนั่นเองค่ะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ